สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูอีกครั้ง คุณครูธนพลจูมแพงนะครับผม สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับผมวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองนะครับผมวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัสดุและสสาร เราจะมาต่อกันเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุนะครับผมการนำไฟฟ้าของวัสดุจะน่าสนใจอย่างไรนะครับผม เรามาติดตามกันเลย แล้วเราจะมาเรียนรู้การนำไฟฟ้าของวัสดุนั้นว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม นักเรียนเห็นภาพไหมครับ ภาพที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมานะครับผม ภาพนี้จะเป็นภาพของหลอดไฟนะครับผม หลอดไฟทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้าง นักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ย และคุณครูถามอีกครั้งว่าวัสดุชนิดใดที่สามารถนำไฟฟ้าได้ ตอบได้ไหมลองคิดซิวัสดุไหนบ้างที่สามารถนำไฟฟ้าได้ นักเรียนของครูทุกคนสามารถตอบได้แน่นอนคุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม เรามาดูกันต่อนะครับผม การนำไฟฟ้าหมายถึงอะไร การนำไฟฟ้าหมายถึงอะไรครับนักเรียน เก่งมาก การนำไฟฟ้าหมายถึงสมบัติของวัสดุที่กระแสไฟฟ้าผ่านได้ วัสดุแต่ละชนิดนั้นมีสมบัติการนำไฟฟ้าที่แตกต่างกัน นักเรียนจะเห็นวงจรนะครับ วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย รูปด้านข้างนักเรียนเห็นไหม ตรงนี้วงจรไฟฟ้าก็จะมีหลอดไฟ ก็จะมีถ่านไฟฉายแล้วก็สายไฟนะครับผม ถ้านำมาต่อวงจรอย่างง่ายเนี่ย หลอดไฟก็จะติด โอเคไหมครับ ไปต่อกันเลย หากเราใช้สมบัติการนำไฟฟ้าเป็นเกณฑ์นะครับผม เราสามารถจำแนกได้ 2 ประเภท ดังนี้คือ 1 วัสดุที่นำไฟฟ้าเก่งมาก 2 วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า เก่งจังเลย วัสดุที่นำไฟฟ้าเป็นวัสดุชนิดไหนบ้างนะ นักเรียนตอบได้ วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าคือ โอเค เรามาฟังทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งกันเลย วัสดุที่นำไฟฟ้าคือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ดีมาก เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า เป็นวัสดุที่ทำจากประเภทโลหะต่างๆ เช่น ทองแดง เงิน สแตนเลส เหล็ก เป็นต้น ใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่น ทองแดงใช้ทำสายไฟหรือปลั๊กไฟนั่นเองนะครับผม ต่อมาวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้เลยเรียกว่า ฉนวนไฟฟ้า โดยเป็นวัสดุที่ ไม่ใช่โลหะเช่น ยางพลาสติกไม้ผ้าแก้วเป็นต้น ตอบได้ใช่ไหมครับมาดูต่อมาจึงนิยมนำไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นำไปทำเครื่องใช้ไฟฟ้าในส่วนที่ป้องกันไฟรั่วหรือไฟดูดนั่นเองเช่นพลาสติกห่อหุ้มสายไฟ จากภาพด้านข้างเห็นไหมครับพลาสติกห่อหุ้มสายไฟที่ห่อหุ้มทองแดงไว้เพื่อป้องกันไฟดูดหรือไฟรั่วนั่นเอง นะครับผม เรามาเริ่มกิจกรรมการทดลองของเรานะครับมีชื่อว่าวัสดุใดนำไฟฟ้าในหนังสือหน้า 154 นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะครับเรามารู้จุดประสงค์ของกิจกรรมเลย 1. ทดสอบและเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพด้านการนำไฟฟ้าของวัสดุได้นะครับผม 2. สืบค้นข้อมูลและยกตัวอย่างการนำไฟฟ้าของวัสดุ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับผม ก่อนที่เราจะไปดูการทดลองนะครับเราต้องทราบถึงปัญหา คือคำถามที่เราต้องการทราบนั่นเองก็คือวัสดุแต่ละชนิดนำไฟฟ้าได้แตกต่างกันหรือไม่ เมื่อทราบปัญหาแล้วเราก็ต้องตั้งสมมติฐานนะครับผมก็คือการคาดเดาล่วงหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนักเรียนลองคาดเดาสิ ตอบได้ไหมวัสดุใดแต่ละชนิดวัสดุแต่ละชนิดนำไฟฟ้าได้แตกต่างกัน มาดูอุปกรณ์การทดลองของเรานะครับอุปกรณ์การทดลองก็จะเป็นชุดการ ทดลองการนำไฟฟ้านะครับผม แล้วก็วัสดุที่เราต้องการ มาทดสอบ ว่า วัสดุใดมีนำไฟฟ้าก็จะมีอะไรบ้างครับก็จะมีไม้มีพลาสติกก็จะมีแท่งโลหะชนิดต่างๆที่เราจะมาทดลองให้นักเรียนดูในวันนี้นะครับผม พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วปรบมือ5ครั้ง บางคนก็ปรบบางคนก็ไม่ปรบนะครับ เอามาดูต่อกันเลย
สวัสดีครับ นี่ก็จะทดลองนะครับ การนำไฟฟ้านะครับ <coughs> ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมี ทองแดงครับ ไม้ครับ อลูมิเนียมครับ เหล็กครับ แท่งแก้วครับ มาทดลองกันเลยครับ เดี๋ยวอธิบายนะครับอันนี้เป็น ถ่าน9โวลต์นะครับ ขั้วจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้จะส่วนใหญ่จะไปใช้กับไม้ครับไม้ลอยครับอันนี้ก็จะเป็นต่อ เชื่อมเข้ามาหาหลอดไฟนะครับ เราจะมาทดลอง การนำไฟฟ้านะครับว่าวัตถุ5ชนิดนี้มีวัตถุไหนที่สามารถทำให้หลอดไฟฟ้าติดได้นะครับ เราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะครับไป สัมผัสกับขั้วนะครับดูสังเกตดูที่หลอดไฟครับ อันนี้ติดนะครับ สว่างดีนะครับสำหรับทองแดง ต่อไปก็เป็นไม้ครับ นิ่งสนิทครับหลอดไฟนิ่งสนิทครับ ไม่ติดนะครับ ไม้ไม่นำไฟฟ้าครับ ไม้แห้งนะครับเดี๋ยว ไม้แห้งอลูมิเนียมครับ หลอดไฟสว่างครับอลูมิเนียมนำไฟฟ้าครับ เหล็กครับ เหล็กก็นำไฟฟ้าครับ แท่งแก้วครับ แท่งแก้วนี่ก็จะ หนานิดนึงครับ แท่งแก้วไม่นำไฟฟ้านะครับ อันนี้อยู่เนื้อหาในป.5 นะครับป.5 นะครับ ถ้าเรียงตาม นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็น ทองแดงครับ รองลงมาก็จะเป็นอลูมิเนียมครับ รองลงมาก็จะเป็น เหล็กครับ ส่วน2ตัวนี้ไม่นำไฟฟ้านะครับไม้แห้งกับ แท่งแก้วนะครับซึ่งสังเกตว่าในเนื้อหา ของม.3 นะครับไม่ได้ทดลอง พลาสติกนะครับ ไม่ได้ทดลองพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะครับ ส่วนถ้าถามว่า ตาม นักวิชาการนะครับที่เขาได้ ทดลองนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้ทดลองไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับ วัตถุไหนที่ นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับจะเป็นเงินนะครับเป็นเงิน แล้วก็ลดหลั่นกันลงมานะครับตามอันนี้ก็ตามที่เรา เรียงกันมานี้นะครับ งั้นไปดูข้อสอบโอนิตนะครับทีนี้ครับอันนี้เอาออกนะครับ ถ้าเป็นข้อสอบโอนิตนะครับเขาก็จะ นำวัสดุนะครับที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มา ถามนะครับเช่น ตะปูนะครับ ไม้บรรทัดพลาสติก ยางลบ เชือกอันนี้ผมมาเชือกเงินล่อนมานะครับ คลิปหนีบกระดาษครับอันนี้เอาแทน คลิป หนีบผ้า ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ครับ แท่งดินสอครับ ไส้ดินสอนะครับ เดี๋ยวทดลองทีละตัวเลยนะครับ ตะปูก่อนครับ เกิดอะไรขึ้นนำไฟฟ้าได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูตามหลักการนะครับหลักการคือ ก่อนตามเนื้อหาที่เราเรียนนะครับก็สามารถตอบได้ครับ ว่า เหล็กนำไฟฟ้าครับ ต้องแยกวัสดุออกเป็นประเภทให้ได้นะครับ เชือก ไม่นำไฟฟ้าครับ ไม้บรรทัดพลาสติกครับพลาสติกไม่นำไฟฟ้าครับ ดูคลิป นี่กระดาษข้างในเป็นเหล็กข้างนอกเป็น มีสารเคลือบนะครับมีโลหะเคลือบนำไฟฟ้าครับ ยางลบ หยิบได้หรือเปล่า อึ๊บ นี่นะครับ ไม่นำไฟฟ้าครับ ไฮไลท์จะอยู่สุดท้ายเลยนะครับผมไว้สุดท้ายเลย นะครับไส้ดินสอครับ นี่นะครับ เอามาจากนี่เลยครับ ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย ไส้ดินสอนำไฟฟ้าครับ ผลการทดลองก็สามารถ ตอบนะครับคำถามบนเน็ตได้นะครับ ซึ่ง ก็ผมทำตาม ข้อสอบที่เขาออกมาเลยนะครับเนี่ย จะมีวัสดุบางชนิดที่เอามาทดแทนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ติ้งนอง ติ้งนอง ติ้งนอง
สำหรับ การชมวิดีโอการทดลองก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผม ยังไม่เสร็จนะครับ นักเรียนต้องบันทึกผลการทำกิจกรรมลงในตารางในหนังสือหน้าที่ 155 ให้คุณครูด้วยนะครับ ครูจะให้เวลาในการบันทึกผลนะครับผม สัก 1 นาที1 นาทีนักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วนะครับผม ในระหว่างที่เรา บันทึกผลการทดลองครูก็จะพูดถึงวัสดุที่นำไฟฟ้า จะเห็นได้ว่า วัสดุการนำไฟฟ้าของการทดลองเมื่อกี้ ก็จะมีวัสดุที่หลายอย่าง เช่นไม่ว่าจะเป็นแก้ว ไม้ ทองแดง โลหะชนิดอื่นๆนะครับเพราะที่ใช้ในการทดลอง เราจะเห็นได้ว่ามีวัสดุใดบ้างที่สามารถทำให้หลอดไฟนั้นสว่าง ตอนนี้นักเรียนของครูก็คงจะ บันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วนะครับผมเราไปดู ว่าจะตอบเหมือนกับคุณครูไหมนะครับผม ตารางบันทึกผลการทดลองนะครับผม ตอบเหมือนคุณครูไหมครับ เส้นลวดชนิดของวัสดุคือโลหะยางลบคือยางตะเกียบไม้คือทำมาจากไม้ถุงพลาสติกทำมาจากพลาสติกชามเซรามิกทำมาจากดินเหนียว แล้วก็เหรียญบาททำมาจากโลหะนั่นเอง เก่งกันทุกคนนะครับ ตอบได้แน่นอน ต่อมานะครับ ความสว่างของหลอดไฟจะมีวัสดุอยู่แค่ 2 ชนิดเท่านั้นเอง เส้นลวดแล้วก็เหรียญบาทที่ทำให้ หลอดไฟนั้นสว่างนะครับ นอกนั้นยางลบ ตะเกียบไม้ถุงพลาสติก ชามเซรามิก นะคะ เป็น วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าทำให้หลอดไฟนั้นไม่สว่างนั่นเอง ถูกกันไหมครับ หลังจากที่เรานะครับผมได้บันทึกผลลงในตารางเสร็จแล้ว อย่าลืมสรุปผลการทำกิจกรรมให้คุณครูด้วยนะครับ เรามาดูการสรุปผลการทำกิจกรรมนะครับผมพบว่าเมื่อต่อเส้นลวดหรือเหรียญบาทที่ทำจากโลหะเข้ากับวงจรไฟฟ้า ที่คุณครูให้ดูข้างต้นนี้นะครับผมหลอดไฟนั้นจะสว่างแสดงว่าโลหะเป็นวัสดุที่มีสมบัติการนำไฟฟ้า แต่เมื่อต่อยางลบตะเกียบไม้ถุงพลาสติกหรือชามเซรามิกเข้ากับวงจรไฟฟ้า หลอดไฟนั้นจะไม่สว่างแสดงว่าวัสดุเหล่านี้ไม่มีสมบัติในการนำไฟฟ้า จึงสรุปได้ว่าวัสดุแต่ละชนิดนำไฟฟ้าได้แตกต่างกันนั่นเองตอบเหมือนคุณครูไหมครับ ผลการทดลองที่เกิดขึ้น ส่วนประโยชน์การนำไฟฟ้านะครับผมประโยชน์การนำไฟฟ้าก็จะมีดังนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทุกชนิดเลยนะครับล้วนใช้ประโยชน์ในการนำไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้อบไฟฟ้า เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นและเครื่องอื่นๆนะครับผมล้วนใช้ประโยชน์ในการนำไฟฟ้า ทั้งสิ้นเลย ดูสายไฟ ปลั๊กไฟ และรวมถึงหลอดไฟ นะครับล้วนใช้ประโยชน์ในการนำไฟฟ้าทั้งสิ้นเลย เห็นไหมล่ะครับว่า ประโยชน์ของการนำไฟฟ้าเนี่ยอยู่รอบตัวเราไม่ได้ห่างเราไปไหนเลยนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ คุณครูก็มีสรุปท้ายกิจกรรมนะครับผมมาให้ นักเรียนได้ทบทวนความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การนำไฟฟ้าของวัสดุนั้นครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็น2อย่างนั่นเองก็คือ วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้ไฟฟ้าผ่านได้นั้นเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะครับผมยกตัวอย่างพัดลมก็จะมีปลั๊กไฟใช่ไหมครับปลั๊กไฟก็จะมีทองแดงที่อยู่ในสายไฟจะเป็นตัวนำไฟฟ้าแล้วก็พลาสติก ที่ห่อหุ้มเพื่อไม่ให้ไฟช็อตหรือไฟดูดจะเป็นฉนวนของไฟฟ้านะครับผมส่วนวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ดีจากมากไปน้อยนั้นคุณครูจะเรียงให้เลยนะครับผมคือ 1 เงิน นำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดงทองคำแล้วก็อลูมิเนียมตามลำดับนะครับผมส่วนโลหะ นะครับโลหะที่มีราคาแพงเรียงจากมากไปน้อย ก็จะเป็นทองคำเงินทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมนักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าทำไมทั้งที่เงินนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดงทำไมถึงไม่นำมาทำสายไฟล่ะครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เงินมีราคาสูงกว่าทองแดง ก็เลยไม่นิยมนำเงินมาทำเป็นตัวนำไฟฟ้าในสายไฟนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณเพจไทยบ้านติวโอเน็ต ในวิดีโอเรื่องการนำไฟฟ้าที่นักเรียนได้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับ ครับผมต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจฟังตั้งใจทำกิจกรรมพร้อมกับคุณครูนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคอยติดตามนะบ๊ายบายสวัสดีครับ